อุทาหรณ์คนขี้ลืม หมอถอดคอนแทคเลนส์ 23 อัน จากตาคนไข้ เตือนระวังสูญเสียการมองเห็น แคทเธอรีนา เคอร์ทิวา จักษุแพทย์จากนิวพอร์ตบีช รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ได้โพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมเป็นคลิปขณะที่เธอนะคะ พยายามช่วยคนไข้ถอดคอนแทคเลนส์ออกจากดวงตา คนไข้ที่ว่าเป็นหญิงสูงอายุ ได้เดินทางมายังคลินิก และบอกกับหมอว่ารู้สึกว่ามีบางอย่างติดอยู่ในตา ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าอาจมีคอนแทคเลนส์ติดอยู่ภายในตา เพราะเธอนะคะมักจะใส่คอนแทคเลนส์แบบรายวันเป็นประจำ ในคลิปนะคะคุณหมอได้ cotton bud พยายามเขี่ยคอนแทคเลนส์ที่หลุดเข้าไปในตาออกมา ซึ่งคอนแทคเลนส์บางชิ้นเก่ามาก จนเปลี่ยนสีกลายเป็นสีเขียว เมื่อเอาออกมาได้แล้วจึงใช้คีมเล็กที่ใช้ในการผ่าตัดแยกคอนแทคเลนส์ออกจากกัน เพราะว่าแต่ละอันซ้อนติดกัน พอนำมาวางเรียงกันก็พบว่ามีคอนแทคเลนส์ถึง 23 ชิ้น หลายคนนะคะก็คงจะรู้สึกช็อกและงงมากเมื่อได้เห็นคลิป และสงสัยว่าคนเราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างไร โดยที่มีคอนแทคเลนส์ซ้อนกันเป็นจำนวนมากอยู่ในตา ในขณะที่หลายคนนะคะก็ยังสงสัยว่าคอนแทคเลนส์ไปซ้อนทับกันเยอะขนาดนั้นได้ยังไง ทางด้านคุณหมอนะคะ เชื่อว่าคนไข้อาจจะลืมถอดคอนแทคเลนส์จนคอนแทคเลนส์นะคะเลื่อนไปอยู่ใต้เปลือกตา จากนั้นก็ใส่คอนแทคเลนส์คู่ใหม่เข้าไป จนคอนแทคเลนส์เข้าไปอยู่สะสมกันในตาข้างเดียว ซึ่งนับว่าเป็นโชคดีของเธอมากเลยนะคะ ที่ดวงตาของเธอไม่มีอาการผิดปกติใดๆ ทางนี้นะคะ คุณหมอก็ได้เตือนคนที่เข้ามาชมคลิปว่าอย่าเข้าไปนอนโดยไม่ถอดคอนแทคเลนส์เพราะมันอาจจะส่งผลทำให้เกิดความเสียหายต่อต้อกระจกค่ะ แถมยังสามารถติดเชื้อและสูญเสียการมองเห็นได้อีกด้วยนะคะ